สำบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกหม่องสมบัติ เมื่อมาพ้อเช้าสดเจ้าคือเก่าพี่น้อง ชมวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะรอบๆเฮือนพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้สิคือครึ้มฝนพี่น้อง อาว่า คือฝนสิตกเนี่ย ครึ้มฝนเนาะ คือฝนสิตกพี่น้อง จุด อากาศดีดีพี่น้อง ถั่วพู ผักแพรวพี่น้อง อากาศดีดีนะ เออเป็นหมากพี่น้องลืมเห็น เนี่ยก็แซ่บๆ แซ่บๆพี่น้อง มาแปะพอมาแปะพี่น้อง อืมเนาะ ถั่วแป๊บจ้า ทางเปื้อนไปนะฝนตกเนาะ เปื้อนลีล้อเนี่ย พระอิตูห้ามพี่น้อง แกใส่เห็ดปวกนะพี่น้องเนาะ แกใส่เห็ดปวก ตอนนี้เห็ดปวกไม่มีเลย อากาศดีดีพี่น้อง พอเป กำลังเป็นหมาก เปื้อนหมดพ้นพาพี่น้อง ผลพาจ้า ผลพาเปียกหมดพี่น้อง ฝนแห้งเลย หัวจังไข่ ชมวิวให้พี่น้องเบิ่งนะ มันยังบ่แล้วพี่น้องเฮายังสิทาสีเฮือนเด้อ แตะบ่แล้ว โอ้ เริ่มค่ำแล้วเริ่มค่ำพี่น้องตะเวนตกดินแล้ว ไปซ้าย อืม อากาศดีดีพี่น้อง กุกโคนอาจจะว่าสงกรานต์มากินสงกรานต์พี่น้องมันสิงามนะ คูณเนาะ ไปซ้าย เออ แม่น้องเทนซื้อมีว่าซั่น เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง แต่เบิด เฮาสิก่อออกมาพี่น้องทางหน้าบ้าน ทางนี้เฮาสิก่อออกพี่น้อง ทางนี้ก็สิก่อออกจ้า เริ่มสิค่ำแล้วพี่น้อง อากาศดีดี ครึ้มครึ้มฝนมาพี่น้อง โอ้ซาสิงอยมาไหนแล้ว มาแล้ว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  เนาะถ้ามาใส่ๆนี่เออ ตอนมีเธอ เริ่มค่ำแล้วพี่น้อง อืม เกลียดหน้าเลย หน้าดำไปแล้ว เส้นจากวันวันวัน ไปใส่ลูกหือ ตกตะคำว่านี่ฝนน่ะตกก็บ่แห้งปานใด คือสิคือคึม สีครึ้มจ้า ตะเวนตกดินเด้อพี่น้อง แดดเริ่มอ่อนแล้วจ้าโอ้ตะเวน สีครึ้มฝน หือหูควายมาเด้อ อากาศดีพี่น้อง แสงหัวพ่อใหญ่เต้บ่ ลูกหลาจะไปห้องจะไปเห่าลูก พ่อใหญ่เขียวพี่น้องพ่อใหญ่พ่ออาเต้ พ่ออาเต้ ตะเวนตกดินเลยพี่น้องตะเวนตกดินเลยจ้าพ่อ ตะเวนตกดินแล้วจ้า อากาศดีดีพี่น้อง เริ่มค่ำเริ่มแดดแล้วพี่น้อง เริ่มตกดินแล้วจ้า ตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ชมวิวให้ชมวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็กระโดนพี่น้อง กระโดนจ้ำปลา อากาศเริ่มหนาวพี่น้อง อากาศเริ่มหนาว หนาวเข้ามาแล้ว อืม จนค่ำจนมืดพี่น้อง แสงตะเวนจ้า แซมทำไมพี่น้อง ตกดินเลยพี่น้องเอ้ย สมมุติพี่น้องเบิ่งเนาะ นั่งกินกันซาพี่น้อง อากาศดีดีนะ อืมพี่น้อง อากาศดี ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขับลงมาแล้วพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องฝากติดตาม ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ไปเด้อพี่น้องบ๊ายบาย